ไปกันที่บันเทิงของเกาหลีใต้กันบ้างดีกว่าครับ จะพาทุกคนไปดูความฮอตของสาวๆแบล็คพิงค์นะครับ ทั้งลิซ่าและก็โรเซ่ครับ เริ่มต้นจากแฮชแท็กนะครับลลิสาซึ่งเป็นชื่อซิงเกิลอัลบั้มแล้วก็ชื่อเพลงเอกของผลงานเพลงเดี่ยวชุดแรกของลิซ่านะครับลลิษา มโนบาลสมาชิกชาวไทยของ BLACKPINK ยังคงฮอตครองเทรนด์อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน แล้วก็ 2 วันที่ผ่านมานะครับ แฟนๆ ทั่วโลกต่างร่วมกันฉลองความสำเร็จในโอกาสครบรอบ 1 ปี ผลงานเพลงเดี่ยวของลิซ่าที่ปล่อยออกไปนะครับเมื่อวันที่ 10 กันยายนของปีที่แล้วนั่นเองครับ และแน่นอนนะครับว่าการฉลองครบรอบ 1 ปีครั้งนี้ก็พิเศษมากยิ่งขึ้นไปอีกเพราะว่าลลิสาเพิ่งจะพาลิซ่านะครับสร้างประวัติศาสตร์ในการเป็นศิลปินเคป๊อปเดี่ยวคนแรกที่สามารถคว้ารางวัล MTV VMA มาครอง ซึ่งล่าสุดลิซ่าเองนะครับก็มีการโพสต์ในเรื่องของการรวมช็อตแห่งความทรงจำในช่วงที่เธอเนี่ยโปรโมทผลงานเพลงชุดนี้ เพื่อที่จะร่วมฉลองกับแฟนๆ รวมทั้งยังมีอีกหนึ่งโพสต์ล่าสุดนะครับที่อัปเดตออกมา ในวันนี้เป็นเซตภาพของลิซ่าเองครับในชุดสีชมพูสุดเซ็กซี่ที่ใช้ในการโปรโมทเพลง Pink Venom ซิงเกิลล่าสุดของเธอนั่นเองครับ แฟนคลับคงจะดีใจมากๆเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับศิลปินที่เรารักครับ
ครับ ผมชอบคำพูดคำจาคุณเลยตั้งแต่เรื่องของความรักเมื่อกี้แล้วคุณดูแบบมีความแบบคุณอ่านหนังสือเยอะหรือว่าคุณฟังพี่อ้อยพี่ฉอดเยอะหรือว่ายังไงมันเริ่มต้นมาจากอะไร
คือจริงๆแล้ว เนี่ยนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเราแค่อาศัยประสบการณ์เห็นความผิดพลาดของพัดเห็นความผิดพลาดของเคเบิลนะเห็น
อืม <laughs> ไม่น่าเริ่มเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่อยากรู้ละ
ก็เอาเรื่องราวของน้องๆเนี่ยมาบอกเล่าแล้วก็สอนต่อแค่นั้นเอง
ไม่อยากรู้ละ อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่อยากรู้ละนะ
ครับ